พี่น้อง สบายดีพี่น้อง สบายดี FC เบิดสุผู้สุคน พบพ้อกับช่องบ่าวชัยคือเก่าพี่น้อง สบายดีตอนแลงๆ 5 โมงกว่าพี่น้อง ดำนาแลงก็หัง ดำนาแลงไฮ่น้อยไฮ่หนึ่ง <coughs> เฮาว่าสิดำมื้อเช้านี่ น้ำมันหลาย น้ำหนองเนาะ มาดำตอนแลงกับหลานสองคนก็ยังบ่แห้งอยู่ น้ำก็ป่องเป่งออกไปก็ บรรยากาศก็แบบปู๊ย เปรี้ยงๆ โลด แดดคักแดดแน่ บ่ทันเคิ่งซ้ำพี่น้อง ดำนาก็ 3 4 5 มื้อ ข้าวก็ติดแล้ว ผู้เฮาดำก่อนน่ะเนาะ งามขึ้นแล้วได๋ เริ่มงามขึ้นแล้ว เฮาสิไปหาหลกกล้าต่ออีกแล้ว <coughs> จักสิได้จักมัดแหละ แต่ว่าตอนนี้เฮาไปเลาะเบิ่งข้าวก่อน มอด อันนี้ผู้ดำพายเมื่อวาน เมื่อวานนี้น้ำเต็มจานพาน มื้อนี้มันเป็นแนวใด คือแห้ง แห้งแล้ว เพราะว่าเฮาเป่งออกก่อนเนาะ ให้ข้าวมันติดก่อนจัก 2-3 มื้อ เฮาจั่งสิปล่อยน้ำหนองนั้นลงมา เพราะว่ามันบ่ได้ดอก คันบ่เป่งออกก่อน เดี๋ยวกะปูสิกินเบิด มาเป่งออกแล้วก็ โอ้ย ห้องเหยียบดำเด้ พายบ่ ไฮ่นาไฮ่ใหญ่ พายบ่ได้ ไถ เอารถลงบ่ได้ มันแข็ง หรือว่าแม่น <coughs> มันอ่อนเนาะ โอ้ นี่ ซุมนี้เริ่มแล้ว เงยหน้านาแล้ว <coughs> คือท่าทีคือฝนสิตกแล้ว ตอนเฮาลงมาหลกกล้านะ ก็ฟ้าดังฟ้าฮ้องอยู่ แต่เงียบไป แต่ว่ามืด เป็นโฮเมฆมา มืดดำกำสี โอ้ นี่ปลามีได้นี่ โอ้ ได้ปลาจะได้มื้อเช้านี่ ดำนานะ หลานสาวได้ปลาดุกสองโต ปีนี้คือสิปูปลาหลายอยู่ นี่ อันนี้อัดแล้ว อันนี้อัดท่อแล้ว ใส่สองชั้น อันนี้พวกเฮาดำ สมมุติแรกๆ ก็บ่แรกดอก อันนี้ก็แต่ว่าเขียวอึมลืมแล้ว เขียวงามขึ้นแล้ว นี่แล้วไฮ่นั่นแหละ ผู้รถปีน อันนี้ขึ้นละ เบิดน้ำแล้วพี่น้อง พังนี่นะ เบิดคักเบิ่งแน่ ล่มแล้วบาดนี้ พุ้นแหละ <coughs> อยู่หน้าอยู่พังพุ้น ฟากห้วยไปก็โซ่สองสามเสาพุ้นเด้อ ปันไฮ่กระเทินให้บาดนี้ไฮ่ใหญ่ แถวนี้ก็มีอยู่ แต่มันมีแต่ของเมืองมัน ธรรมชาติบ้านเฮาลมโวยๆ บัดนี้ ส่วนให้คิดฮอดบ้านแล้วเนาะ แม่นอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย หรือว่าต่างประเทศ FC ที่นั่นก็ บู๊ย นี่นะ ท้องฟ้า เห็ดบ่ออกเนาะ ปกติดำนานี่เห็ดออกแล้ว เห็ดหลายอย่าง อันนี้ยังบ่ได้ข่าวๆ เห็ดออก คือว่าแล้วไผก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดการ อยู่ท่งไฮ่ท่งนา ไผเฮ็ดเวียกไผมัน โอ้ นี่นะ กะปูพี่น้อง ปูกินจนว่าลาบซาบ โอ้ย ปีนี้กะปูหลาย หลายคักอีหลีได้ปีนี้นะ เขาอันพี่อ้ายกับเอื้อย กับเฒ่าพ่อเนาะ หลกกล้าถ่า หลกกล้า เฮาก็จะขึ้นไปหลกกล้า และหลานสาว หลานชายขึ้นละ แต่ว่าหลานสาวอาจสิได้กลับบ้านก่อน มานึ่งข้าวนึ่งน้ำ เพราะว่ามันก็ค่ำแล้ว แม่ไปดอน ถ้าแม่ไปหาหมากข้าวโพดแซ่บๆ แล้วต้มหอมๆ โอ้ แม่พี่น้อง ฝนสิตกแล้ว ตกมาแน่ คันสิตกกะ พอได้ดำตลอดเนาะ พอบ่ได้ขาด มันดำแล้วโจ๊ะไปเนี่ย บัดสิลงใหม่แล้วขาดโลด นี่ผู้ดำแรกๆ อีหลี ขึ้นแล้วผู้ดำแรกๆ เพราะว่าน้ำมันอยู่เด้ น้ำอยู่ มันก็ขึ้น คืออยู่ แม่นนี่คือยามไฮ่ยามนาอยู่ น้ำหลาย น้ำมีแบบนี้ ตั้งขึ้นแล้วเด้ เงยหน้านาขึ้นแล้ว วันนี้ยัง มื้อนี้วันที่ 16 เนาะ ไผถืกเลข ถืกเบอร์แน่บ่เนาะ เฮาโลดหลานชาย <coughs> น้องวายุ หลานเหลนนะบอก ไปจับรถมอเตอร์ไซค์เฮา เฮาขึ้นไป เขาว่า เห็นแมงม้า เขาว่า สิออกมา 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 คันเลขม้าบ้านเฮาก็เนาะ ตีใส่นำสัตว์ก็ 52 52 92 จบไปแล้ว เฮาบ่ได้ซื้อ เสียใจ ออกข้างล่าง โอ้ย เว้าตอนนี้ก็ผิดไปแล้ว เสียใจไปแล้ว หาหลกกล้าหลกบุ้งก่อน จักสิถอนได้จักมัดและค่ำแล้ว ตะเว็นก็ ตะเว็นค่อยลงแล้วแหละ มือจกถงหาย่างเลาะบ้านนั่นแหล้ว เข้าสไตล์เพลงข่อยขี้คร้านนั่นแหละ ทำไมนี่ ถอดหมวกแล้วนะบาดนี้นะ อากาศมันเย็นละ สองเถิกนี่คือเบิ่งข่อยคักแท้ <coughs> หลกกล้าตั้งห้าหกคน ได้กล้าร้อยเดียว ก็บ่พอดอก บ่พอให้ ฮะ ยังไม่เหมือนอะไรวะ ขึ้นไปเทงซื่อๆ มาก็ โอ้โธ่ ลมแล้วบาดนี้ เย็นดีคักอีหลีบาดนี้ ฮะ เอาบ่ไปหั่นนะ อยู่ในรถเข็นนั่นแล้ว กล้าก็บ่พอหน้าดอก เบิ่งคักแล้ว สิได้ตกไหม ไปจอดพวกมันเชื่อมือนะ มันต่ำโพดบ่ มันแต่บ่ ไถหูนะ ไถแต่นี่แหม มันไถเอาแต่เหือกระเถินมันนี่ อยู่ฝั่งนั้นมันมีไถใช่ไหมจ๊ะ มันแข็ง จักแล้วเฮ้ย มันจะมันหาด มันได้แดนจอดมันบ่ เอาลงเมื่อกี้จักมัดแสง 70 บ่ มานี่เด้ ได้จักมัดแล้ว
20 กว่ามัด
ก็มีฮอด 100 ซ้ำ 30 ก็ 100 เฮ้ย ตัวนั้นก็ 100 ดำ 3 ชั่วโมงก็บ่ฮอด โอ้ หมดมื้อพุ้นเด้อ จักชั่วโมงซะ ได้สองเหือ ก็ 100 ได้อยู่ดอกสองเหือคือเด้อ ไม่ได้ดอกสามเหือนะ กล้าน้อยเปิง โอ้ แต่เก่าก็เดี๋ยวนี้ว่า มันต่างกันเนาะ
กล้าน้อย
<coughs> น้อย น้อยอีหลีอันนี้นะ ดำก่อนกำหนด ปกตินะเมื่อวานนี้แม่น ครบรอบมัน ครบรอบเดือน ฮะ พี่เลยพี่เคย ฮะ ก็
อะไร
อะไร เอามือลงดินมาเลย
นำแต่มือกล้าลงน้ำพุ้นนะ
เออ หว่านลงตาแล้วมันนับเราได้
คาราวาสอีนะพุ้นแล้วแบบนี้ มันเลิกสิดำ
<laughs> โอ้ย บ่มีฮอดเนาะแสง
พอดี
พอดีเฮาดำซุมนี้แล้วก็ได้ดำ มันไม่ได้หญ้าใด
ดำนะ เขามีได้จ้างแล้วเขาจะแล้วง่าย เป็นเดือน
เดือนอีนายนับเป็นเรานายว่า 24 มื้อ
นายนั่นนับไว้แล้ว 24 มื้อ นายคือเก่งแท้
คันจ้างก็จ่ายปีที่นั้นแล้วก่อนหมู่ เฮ็ดนาก่อนหมู่
จ้างบ่รุ่นนี้เหรอ
จ้าง
จ้าง จ้าง ดำนาโกง ดำเพิ่นลงนะ จ้าง
ก็มันห้ามไปผู้กะจ้าง
อันนี้ก็จ้างจนหมด
หนูนี่แห่นี่ได้รุ่นน่ะ ฟังนี่
หนูนี่แห่นี่ก็จ้าง ไปดำลำแต่คนมาแล้วนำ
มาได้เงินมาเสียจ้างซะไปเลย
มันก็ได้ดอก
เศรษฐกิจดีบ่
ปีนี้มีได้เงินให้เข้า เข้ามา
ฮัก
อีแผง อีคำแผงอะไร ไอ้หนังแล้วเรามากินอีที่
เศรษฐกิจบ่ดีปีนี้ มันมีเงินจ้าง ปีแล้วได้จ้างจนแล้ว โห หมดหลายเติบ
จ้างกัน
กันบ่ ตกกล้านำหลังกัน ตกกล้านำหลังหรือตกก่อนวะ พี่น้อง ครึ้มแบบนี้ม่วนเด้ โลกาคือว่า บรรยากาศ ไก่ดอกนะ
ข้อยก็อีใจเลย
อ๋อ
เฮ็ดทางนี้แล้ว เราไปเฮ็ดนาหุ่ง
น้องสาวไปกรุงเทพฯนั่น เฮ็ดนำกัน เฮ็ดนำกัน แต่ว่าบัดมาไถนาผาดพังลุงก่อน อาก็ <laughs> มาเอ็ดมาแล้วบอกว่า <laughs> ถ้าฝังพื้นที่ก่อนวะ ก็อีหยังวะ มันแล้วเข้าก็ไปหลาย บ่ได้ บ่ได้แบบนี้เนาะ <coughs> พี่น้อง บ่าวชัยก็จะได้ปิดคลิปมาก่อนกา พี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี